ก็นี่ค่ะคือชาโปงที่เราได้มาก็ stuffing เรียบร้อยนะคะ ก็คือยัดไส้เรียบร้อยก็จะใส่ ฟัวกราใส่ เนื้อลูกวัวนะคะ เนื้อลูกวัวบดแล้วก็ใส่ pancetta ค่ะ เบคอนเนาะ เบคอนอิตาเลียน pancetta แล้วก็ใส่ cep หรือว่า porcino นะคะ mushroom แล้วก็ใส่สมุนไพร แล้วก็มีหอมใหญ่ หอมแดง มีกระเทียมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยัดเรียบร้อยแล้วก็ มัดเรียบร้อยนะคะ อันนี้เรารอ เอ่อ เข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวทาเนยหนึ่งรอบแล้วก็นำเข้าเตาอบเนาะ นี่นะคะก็จะห่อเกี๊ยวไว้ทานวันหลังนะคะ เพราะว่าทำน้ำสต๊อกไว้ วุ่นวายมาก ทำน้ำสต๊อก เอ่อ เรามีเห็ดผึ้งหวานแห้งหรือว่า cep หรือว่า porcini เนาะ เอ่อ เรานำไปแช่น้ำปุ๊บก็คือให้ให้ตัวเห็ดเขาพองตัว พอพองตัวเสร็จเรียบร้อยก็คือเราได้น้ำมาแล้วก็นำมาต้มเป็นสต๊อกนะคะ รวมกับกระดูกหมูแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมาก เราก็เลยคิดว่าเราจะทำเกี๊ยวน้ำแต่ดูสารรูปเกี๊ยวน้ำแล้วทุกคน <laughs> นี่คือเกี๊ยวน้ำที่เราจะทำในวันถัดไปนะคะ ก็คือจะเป็นไส้ก็จะมี เนี่ยค่ะ เป็น stuffing เหลือๆก็น้ำสต๊อกกระดูกกระดูกหมูนะคะ ไม่มีกระดูกวัวเนาะ ก็ใช้กระดูกหมู ก็คือพอ ต้มน้ำสต๊อกเสร็จนึ่งอันนี้เสร็จก็จะเอามาใส่กันแล้วก็ทานเป็นเกี๊ยวน้ำนะคะ มั่วมากนะคะทุกคน <laughs> มั่วมากอยากกินแบบนี้คือหอมมากหอมเห็ดผึ้งหวานมาก จีบมั่วๆนะคะทุกคน <laughs> จีบมั่วๆจริงๆเขาต้องพันเป็นเหมือนรูปหมวกไหม รูปหมวกหรือรูปเอ่อ เงินโบราณเขาเรียกอะไร เนี่ยจริงๆเขาต้องจีบเป็นรูปหมวกแล้วก็พับ แต่ว่าเราไม่เอาแบบนั้น เราจะนึ่งเอาเนาะ เพราะว่าเรา ไม่มีเวลาไปร้านนี้ขนาดนั้น เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะทุกคน โอ้ยจังแม่นอีหยังดอกอุ้มอยู่อันเนี้ย พอดีว่ะไม่พอดีก็ต้องพอดีนะ พอดีจริงๆด้วย หมดเกลี้ยงนะคะ ทุกคนได้กี่ลูก ไม่รู้ว่าได้กี่ลูกก็ตามที่แผ่นเกี๊ยวได้มานะคะ อันนี้ก็จะใส่ถุงแล้วก็ใส่ เข้าตู้เย็นนะคะ ถุงใหญ่ไปไหม ก็จะใส่ถุงแบบนี้ค่ะ นำเข้าตู้เย็นไปก่อน ลงมาโนมาก อ่ะ นี่นะคะ โอเค เข้าตู้เย็นนะ ทาน้ำมัน เรียงเสร็จแล้วนะคะทุกคน ปิด